สรุปตำนาน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ปี นาฬิกาหรูปาเต๊ะ ฟิลิป หากพูดถึงแบรนด์รถหรูหนึ่งในแบรนด์ที่เราคิดถึงกันเป็นอันดับต้นๆ ก็คงจะเป็น Rolls-Royce และถ้าถามต่อไปว่าแล้วนาฬิกาแบรนด์ไหนคือ Rolls-Royce ในวงการนาฬิกา คำตอบนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นปาเต็ก ฟิลิปป์ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยค่ะว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์นาฬิกาสุดหรูอันดับต้นๆของโลก แต่รู้หรือไม่คะว่าผู้ก่อตั้งอย่างคุณปาเต๊ะนั้นไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนาฬิกาอย่างที่ใครหลายๆคนคิด เขาเป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มที่อพยพหนีจากความพ่ายแพ้สงครามมา เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร แล้วทำไมจากคนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องนาฬิกาเลย สามารถสร้างนาฬิกาที่บางเรือนมีมูลค่าสูงถึง สองร้อย ล้านบาทได้ในวันนี้ ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต ตัวจริงสุวรรณภูมิ จองเลยที่ Website เวียดเจ็ตแอร์ ดอท คอม ถ้าจะให้พูดถึงจุดเริ่มต้นของปาเต็ก ฟิลิปนั้นคงต้องย้อนกลับไป สองร้อย กว่าปีก่อนค่ะ โดยเรื่องราวของแบรนด์นาฬิกาหรูนี้เริ่มต้นมาจากชายที่มีชื่อว่าคุณอองตวนนอร์เบิร์ตเดอปาเต็กหรือคุณปาเต๊ะที่เกิดในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ณ หมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่าเฟียสกี้ซาลาเฮสกี้ในประเทศโปแลนด์ และเมื่อเขาอายุได้สิบขวบ ครอบครัวของเขาก็ได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองวอร์ซอ เมืองหลวงของโปแลนด์ โดยชีวิตในวัยเด็กของเขาก็เหมือนกับเด็กทั่วๆไป ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น จนกระทั่งคุณพ่อของเขาได้เสียชีวิตลงในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ชีวิตของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป สองปีหลังจากที่คุณพ่อของเขาเสียชีวิตลง การต่อสู้เพื่อการทวงเอกราชของชาวโปแลนด์คืนจากจักรวรรดิรัสเซียก็ได้เริ่มต้นขึ้น เหตุการณ์นั้นเรียกกันว่า November Uprising โดยสงครามครั้งนี้มีจุดเริ่มต้นที่เมืองวอร์ซอ ในเวลานั้นคุณปาเต๊ะในวัยเพียง ยี่สิบ ปี จึงไม่รอช้าที่กระโจนเข้าร่วมกองทัพกบฏโปแลนด์ แม้ในช่วงแรกกองกบฏจะได้รับชัยชนะเล็กๆอยู่บ้าง แต่หลังจากจักรวรรดิรัสเซียส่งกองกำลังมหาศาลเข้ามาเพิ่ม ด้วยจำนวนที่เป็นต่อ กองกบฏจึงแตกพ่ายไปในที่สุด และแน่นอนว่าเมื่อกองกบฏเป็นฝ่ายแพ้สงคราม ทำให้คุณปาเต๊ะจึงต้องอพยพออกจากโปแลนด์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง โดยเขานั้นมีจุดหมายปลายทางไกลจากบ้านเกิดออกไปกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร นั่นก็คือประเทศฝรั่งเศส หลังจากนั้นเขาก็ได้ตัดสินใจอพยพอีกครั้งไปสู่นครเจนีวา ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ทางตะวันตกของสวิตเซอร์แลนด์และติดกับประเทศฝรั่งเศส ในเวลานั้นเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีไม่รู้ตัวเลยว่าเขาได้หลุดเข้าไปอยู่ในเมืองแห่งนาฬิกาหรู ในช่วงเวลานั้นสมาคมช่างทำนาฬิกาแห่งเจนีวาซึ่งเป็นสมาคมช่างทำนาฬิกาแห่งแรกของโลกได้ถูกก่อตั้งขึ้นเหล่าแบรนด์นาฬิกาหรูมากมายก็ค่อยๆทยอยเกิดตามมาอย่างเช่น วเชอร์คองคอนสไตตาก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บริเกตก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า และแน่นอนนะคะว่าด้วยความเคร่งครัดในด้านการผลิตทำให้แต่ละแบรนด์นั้นขึ้นชื่อทั้งเรื่องของคุณภาพความปราณีตและความสวยงาม ในช่วงแรกที่คุณปาเต๊ะนั้นมาอยู่ที่เมืองเจนีวานะคะเขาก็ได้ลองทำมาค้าขายอยู่หลายอย่างค่ะทั้งขายสุราขายไวน์นะคะแต่ก็ไม่ได้ขายดีอย่างที่เขาคิดไว้ตอนแรกและนอกจากเรื่องที่คิดจะค้าขายแล้วเนี่ยนะคะคุณปาเต๊ะเองเขาก็มีความสนใจในเรื่องของศิลปะด้วย เขาก็เลยไปลงคอร์สเรียนด้านการวาดภาพกับคุณอเล็กซานโดรคาลัมจิตรกรและช่างแกะสลักชาวสวิสที่มีชื่อเสียงในเวลานั้นจากการที่เขาเข้าเรียนวาดภาพนะคะทำให้เขานั้นได้มีโอกาสเดินทางไปศึกษางานศิลปะที่กรุงปารีสเมืองที่มีชื่อเสียงโด่งดังด้านศิลปะของประเทศฝรั่งเศสและจากการเดินทางไปฝรั่งเศสในครั้งนั้นก็ทำให้เขาได้รู้จักกับคุณลุยส์ชองมาลีโมโค สถาปนิกชาวฝรั่งเศสที่มีฐานะปานกลางค่อนข้างสูงซึ่งได้แนะนำให้เขารู้จักกับการค้าขายนาฬิกาพกพาที่มีราคาแพง ซึ่งเรื่องนี้เองก็ได้ทำให้คุณปาเต๊ะรู้สึกสนใจเป็นอย่างมากเขาจึงได้เริ่มลองซื้อขายนาฬิกาพกพาที่มีราคาแพงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาด้วยความสนใจในเรื่องนาฬิกาบวกกับความใกล้ชิดของเขากับคนในตระกูลโมโค ทำให้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก เขาได้มีโอกาสพบกับคุณฟรองซัวซาเพกช่างนาฬิกาชาวโปแลนด์ที่ในเวลานั้นเป็นเจ้าของบริษัทผลิตนาฬิกาที่มีชื่อว่าซาเพกแอนด์โมโค ยิ่งไปกว่านั้นทั้งคู่ก็ยังเคยเป็นทหารที่เข้าร่วมรบกับกองกบฏโปแลนด์และได้ทำการอพยพออกจากโปแลนด์เหมือนกันอีกด้วยด้วยความหลงใหลในนาฬิกาเหมือนกันทำให้ทั้งคู่มีโอกาสร่วมกันทำธุรกิจ จากตอนแรกนะคะคุณปาเต๊ะนั้นเขาก็ทำธุรกิจแบบซื้อมาขายไปนาฬิกาเหล่านี้อย่างเดียวค่ะแต่เขาก็เริ่มคิดต่อยอดนะคะว่าถ้าเขานั้นได้นำนาฬิกาเหล่านี้มาดัดแปลงนะคะทำให้สวยงามหรูหรามากยิ่งขึ้นก็น่าจะทำให้นาฬิกาเหล่านี้มีราคาที่สูงขึ้นได้ด้วยไอเดียนี้เองค่ะเขาก็เลยได้เริ่มนำนาฬิกาเหล่านี้เนี่ยนะคะไปให้เหล่าช่างนาฬิกาที่เมืองเจนีวาได้ดูกัน แน่นอนนะคะว่ารวมไปถึงคุณซาเพกด้วยเพื่อปรับแต่งตัวเรือนด้านนอกและด้วยฝีมือชั้นยอดของช่างทำนาฬิกาบวกกับความสามารถด้านศิลปะของคุณปาเต็กทำให้นาฬิกาที่ผ่านการปรับแต่งมานั้นสามารถขายได้ในราคาที่สูงกว่าเดิมอย่างที่เขาคิดจริงๆเพียงไม่นานค่ะนาฬิกาของคุณปาเต็กนั้นก็เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆจนในปี หนึ่งพันแปดร้ ร้อยสามสิบเก้า คุณปาเต็กและคุณซาเพกจึงได้ตัดสินใจร่วมกันก่อตั้งบริษัทขึ้นมาที่มีชื่อว่า Patek Czapek and C ภายใต้สัญญาที่ว่าทั้งคู่นั้นจะทำงานเป็น partner กันเป็นเวลา หก ปี นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท ในช่วงแรกนั้นนะคะ บริษัทนี้เนี่ยยังไม่มีการจ้างพนักงานเลยนะคะ สิ่งที่ทั้งคุณปาเต็กและคุณซาเพกทำก็คือเขาทั้งสองเนี่ยจะรับซื้ออะไหล่จากบริษัทต่างๆค่ะ แล้วก็มาออกแบบ แล้วก็ไปจ้างให้กับช่างทำนาฬิกาเนี่ยนะคะ ได้ประกอบตามแบบที่เขาออกไว้นะคะ หลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ พวกเขาทั้งสองคนก็จะมาตรวจเช็คคุณภาพอีกทีนึงค่ะ ในช่วงแรกๆเนี่ยนะคะ บริษัทนี้สามารถผลิตนาฬิกาขายได้เพียงปีละ สองร้อย เรือนเท่านั้น ด้วยคุณภาพของนาฬิกาที่ดี แล้วก็ความสวยงามความปราณีตของนาฬิกาที่ถูกผลิตขึ้นเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้ชื่อเสียงของทั้งผู้ก่อตั้งและบริษัทนี้เนี่ยเป็นที่ยอมรับกันมากยิ่งขึ้น จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ บริษัท ปาเต็ก ซาเพก แอนด์ ซี ก็ได้รับเชิญให้ไปจัดแสดงนาฬิกาในงาน French Industrial Exposition ที่กรุงปารีส ซึ่งเป็นนิทรรศการที่จัดขึ้นเพื่อให้ผู้ผลิตสินค้า นักวิทยาศาสตร์ ได้มาโชว์สินค้าและนวัตกรรมใหม่ๆ และที่งานนิทรรศการนี้เองค่ะ ที่คุณปาเต็กนั้นได้พบกับคุณชองอันเดรียฟิลิป หรือคุณฟิลิป ช่างนาฬิกาชาวฝรั่งเศส โดยเขาคนนี้นะคะเป็นบุคคลที่กำลังได้รับรางวัลจากการคิดค้นระบบ Keyless Winding และ Hand Setting System หรือระบบไขลานและตั้งเวลาของนาฬิกา ด้วยปุ่มเล็กๆ หรือที่เราเรียกกันว่าเม็ดมะยม แทนแบบเดิมที่จะต้องใช้กุญแจแกะด้านหลังออกเพื่อที่จะมาตั้งเวลา เรื่องนี้นะคะทำให้คุณปาเต็กนั้นประทับใจในผลงานและตัวของคุณฟิลิปเป็นอย่างมาก ก็เลยได้เชิญชวนให้เขาเนี่ยมาร่วมงานกัน ประกอบกับในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ คุณปาเต็กเองเนี่ยก็กำลังเริ่มมีปัญหากับ partner คนเดิมอย่างคุณซาเพกอยู่ ทั้งในเรื่องของแนวทางการบริหารงานที่ไม่ตรงกัน แล้วก็การทำงานที่ไม่ค่อยมีระเบียบของคุณซาเพกเอง เมื่อเรื่องเป็นแบบนี้นะคะ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นปีที่พันธสัญญาระหว่างคุณปาเต็กและคุณซาเพกนั้นหมดลงเนี่ย ก็เลยทำให้คุณฟิลิปได้เข้ามาเป็น partner คนใหม่ของคุณปาเต็ก โดยทั้งสองคนนะคะได้มีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนค่ะ คุณฟิลิปนั้นรับหน้าที่ดูแลการผลิต แล้วก็คิดค้นนวัตกรรมของนาฬิกา ในขณะที่คุณปาเต็กนั้นนะคะ ก็จะทำหน้าที่ดูแลงานการตลาด แล้วก็ร่วมออกแบบนาฬิกาด้วย และแล้วจุดเปลี่ยนแรกของบริษัทปาเต็กซาเพกแอนด์ซีก็เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อคุณฟิลิปนั้นสามารถสร้างนาฬิกาเรือนแรกของโลกที่ใช้เม็ดมะยมในการตั้งเวลา ซึ่งทำให้สามารถตั้งเวลาได้โดยไม่ต้องเปิดฝาด้านหลังออก จากที่ก่อนหน้านี้จะต้องทำการเปิดฝาด้านหลังออกทุกครั้งเพื่อที่จะทำการตั้งเวลาใหม่ เมื่อสามารถผลิตได้แล้ว ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของคุณปาเต็กในการทำการตลาด ซึ่งคุณปาเต็กก็ได้เลือกใช้วิธีเปิดตัวแบบที่ไม่มีใครคาดถึง นั่นก็คือด้วยการผลิตนาฬิกาแบบพกพานี้ที่มีการตกแต่งด้วยเพชรที่เจียระไนรูปกุหลาบ เพื่อถวายให้กับควีนวิกตอเรีย สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียแห่งอังกฤษ โดยนาฬิกาเรือนนี้จะใช้ระบบการไขลานและตั้งเวลาจากเม็ดมะยมที่บริษัทของเขาคิดค้นขึ้นมา หลังจากนั้นคุณปาเต็กก็ยังได้นำนวัตกรรมนี้ไปแสดงในงาน Great Exhibition ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ด้วยนวัตกรรมใหม่บวกกับความสวยงามของนาฬิกาทำให้ชื่อเสียงของนาฬิกาจากบริษัทของเขาเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้าที่มีฐานะค่อนข้างดีและกลุ่มชนชั้นสูง และในปีเดียวกันนั้นเองนะคะ บริษัทก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อมาเป็น Patek Philippe and Cie Fabricants à Genève เมื่อประสบความสำเร็จอย่างสวยงามในประเทศแถบยุโรปแล้วนะคะ คุณปาเต็กก็ได้เริ่มมองหาตลาดใหม่ๆ อย่างอีกฟากหนึ่งของมหาสมุทรแอตแลนติก นั่นก็คือประเทศที่เกิดใหม่อย่างสหรัฐอเมริกา ซึ่งในตอนนั้นเองนะคะ สหรัฐอเมริกานั้นก็กำลังเติบโตอย่างมากค่ะ จากการที่อยู่ในยุคตื่นทองนะคะ หลังจากที่มีการค้นพบแหล่งทองคำในรัฐแคลิฟอร์เนียในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด คุณปาเต็กเลยไม่รอช้าที่จะบุกเข้าไปในตลาดอเมริกานะคะ แต่สำหรับแบรนด์ที่ไม่ได้มีใครรู้จักมาก่อนเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ดีค่ะ โชคยังเข้าข้างคุณปาเต็กอยู่บ้างนะคะ เพราะเมื่อเขาเดินทางไปยังมหานครนิวยอร์กที่สหรัฐอเมริกา เขาก็ได้พบกับคุณชาลส์ทิฟฟานีผู้ก่อตั้งแบรนด์เครื่องประดับหรูอย่าง Tiffany and Co ด้วยความที่ทั้งสองบริษัทนั้นมีความคล้ายคลึงกันในหลายด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพลักษณ์ของแบรนด์ ซึ่งเป็นแบรนด์หรูเหมือนกัน ทำให้มีลูกค้าในระดับชนชั้นสูงคล้ายกัน ส่งผลให้ทั้งคู่ตัดสินใจร่วมจับมือกันนับตั้งแต่นั้นมา ซึ่งจุดนี้เองที่นอกจากจะเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่างปาเต๊ะ ฟิลิปและ Tiffany and Co แล้ว ยังเป็นจุดที่ทำให้แบรนด์ปาเต๊ะ ฟิลิปเริ่มกลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในฐานะนาฬิกาแบรนด์หรู แต่ไม่นานหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่คุณปาเต็กนั้นต้องเดินทางไปทำการตลาดให้กับปาเต๊ะ ฟิลิปในหลากหลายประเทศค่ะ ส่งผลให้สุขภาพของคุณปาเต็กนั้นย่ำแย่ลง และเขาก็ได้เสียชีวิตลงในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาอายุได้แค่ หกสิบห้า ปีเท่านั้นเองนะคะ และก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะคะ ที่คุณปาเต๊ะลีองเมอร์ซีลาแวงซองเดอร์ ลูกชายเพียงคนเดียวของคุณปาเต็กนั้น ปฏิเสธที่จะเข้ามารับช่วงกิจการต่อจากคุณพ่อของเขา ทำให้หุ้นส่วนของเขาตกไปอยู่ในมือของตระกูลฟิลิปแทน ซึ่งในเวลานั้นก็คือคุณโจเซฟ อองตวน เบนนาซีฟิลิป ลูกเขยของคุณฟิลิปที่ขึ้นมารับช่วงต่อจากคุณปาเต็ก และต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง บริษัทแห่งนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่ออีกครั้ง เป็นปาเต็ก ฟิลิป เอส เอ และในปีเดียวกันนั้นเองนะคะ บริษัทนั้นก็ได้มีการปรับโครงสร้างภายในกันครั้งใหญ่ค่ะ จากเดิมที่เป็นบริษัทที่บริหารกันเองภายในครอบครัว กลายมาเป็นบริษัทร่วมทุนที่เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกสามารถเข้ามาซื้อหุ้นของบริษัทได้ ซึ่งก็ส่งผลให้มีบุคคลภายนอกรวมถึงบริษัทอื่นนั้นเข้ามาร่วมเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทด้วย แต่อย่างไรก็ตามค่ะ บริษัทนั้นก็ยังคงดำเนินการภายใต้การบริหารของคนในตระกูลฟิลิป อย่างคุณโจเซฟ อองตวน เบนาซี ฟิลิป และคุณโจเซฟ เอมิลี่ ฟิลิป ที่ได้เข้ามารับช่วงต่อหลังจากที่คุณฟิลิปนั้นเสียชีวิตลงในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม แต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นช่วงที่อเมริกานั้นกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤต The Great Depression ก็ได้ส่งผลต่อเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเป็นวงกว้าง แน่นอนว่ารวมถึงบริษัทปาเต๊ะ ฟิลิปด้วยเช่นกัน จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเองนะคะ ทำให้สถานะทางการเงินของบริษัทนั้นตกอยู่ในภาวะย่ำแย่จนเกือบจะล้มละลาย ทางด้านผู้บริหารของปาเต๊ะ ฟิลิปในขณะนั้นก็ต้องดิ้นรนเพื่อที่จะหาเงินทุนจากนักลงทุน เพื่อมาประคับประคองให้บริษัทนั้นอยู่รอดต่อไปได้นะคะ แต่เนื่องจากคุณโจเซฟ เอมิลี่ ฟิลิป ซึ่งเป็นผู้บริหารคนสำคัญในเวลานั้นไม่ต้องการเอาบริษัทเข้าไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ และเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้บริษัทนั้นตกไปอยู่ในมือของคู่แข่ง ด้วยสองเงื่อนไขนี้นะคะ ก็เลยทำให้ผู้สืบทอดนั้นตกไปอยู่ในมือของตระกูลสเติร์น ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทที่ส่งวัตถุดิบหลักให้กับปาเต๊ะ ฟิลิปมาอย่างยาวนาน และทำให้ปาเต๊ะ ฟิลิปนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของตระกูลสเติร์นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะคะ ปาเต็ก ฟิลิปนั้นถือว่าเป็นแบรนด์นาฬิกาหรูที่มีส่วนแบ่งการตลาดนาฬิกาสวิสอยู่ที่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถ้ามองเทียบกับเบอร์หนึ่งอย่าง Rolex นะคะที่มี Market Share ของนาฬิกาสวิสอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าห่างกันมากพอสมควร แต่ต้องบอกนะคะว่าสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้สัดส่วนทางการตลาดหรือว่า Market Share ของ Patek Philippe นั้นไม่ได้สูงมากเนี่ยก็เป็นเพราะว่าปริมาณของนาฬิกา Patek Philippe ที่ออกสู่ตลาดในแต่ละปีนั้นไม่ได้สูงมากเช่นเดียวกัน และที่สำคัญยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าที่รอซื้อที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นในทุกๆปีอีกด้วย อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่านาฬิกา Patek Philippe นั้นมีความสวยงาม ความละเอียดและก็ความปราณีตในการผลิตสูงมากนะคะ ในแต่ละปีเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะมี Patek Philippe นั้นออกสู่ตลาดได้ปีละเพียงแค่ สี่หมื่น เรือนเท่านั้น และด้วยปริมาณที่จำกัดสวนทางกับความต้องการที่มีนะคะ ก็เลยทำให้นาฬิกา Patek Philippe นั้นกลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นทุกๆปี จนมีประโยคที่ว่า You never actually own a Patek Philippe, you merely take care of it for the next generation หรือที่แปลว่าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของนาฬิกา Patek Philippe จริงๆ คุณแค่เพียงเก็บรักษามันไว้เพื่อคนในรุ่นถัดไป ปิดท้ายด้วยข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ ในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด Patek Philippe ได้เปิดตัวนาฬิกา Patek Philippe Tiffany Blue Nautilus รุ่น Limited ที่ผลิตขึ้นเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เรือนบนโลก เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี ที่ทั้ง Patek Philippe และ Tiffany and Co จับมือกันนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด โดยล่าสุดนาฬิการุ่นนี้ถูกประมูลจบไปที่ราคา สองร้อยสิบแปด ล้านบาท ซึ่งหากเทียบกับราคาเปิดตัวเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คิดเป็นมูลค่าที่เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า ภายในระยะเวลาแค่เพียง สี่ เดือน สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต ตัวจริงสุวรรณภูมิ จองเลยที่ Website เวียดเจ็ตแอร์ ดอท คอม
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย